จากแม่น้ำ ที่เราได้หา ข้อมูลจากธรรมชาติ ตามแม่น้ำลำคลอง
ไปถ่ายย้อนแสง
เพื่อสำรวจ ดินที่อยู่ที่ในน้ำครับ ตอนนี้ก็คุณตี๋ลำตะคอง ก็ได้กำลังร่อน
ร่อนตะกอนดินอยู่
<laughs> ร่อนตะกอนดิน จากการขุด
โอ้ย
อยู่แถวๆ
อำเภอมวกเหล็ก
แม่น้ำ
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็
ถ่ายวิวด้วยถ่ายวิวด้วย
จาก
ถ่ายมุมนู้น
เราก็จะหาจากแม่น้ำที่ว่าแม่อ่าน้ำที่ยังไม่แห้งมาก มีน้ำอยู่อย่างอย่างในภาพครับ เป็นการเหมาะในการสำรวจ
เหมาะในการหาในช่วงเดือน เอ่อ
ตอนนี้เดือนเดือน
เดือนกลางเดือนมกราถึงเดือนเมษา
กลางเดือนมกรา ถึงเดือนเมษา แต่ถ้าเป็นน้ำที่อยู่ในภาพนี้ตอนนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ น้ำที่คลองที่เหมาะก็จะออกมาเป็นภาพ